ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเห็นแล้ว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 
ยิงยิงยิง
หมดคันนี้อ่ะ เอาไงปล่อยก็ได้ปะเรียบร้อยตุ่ม
รถกูแตก
ไอ้หน่วยหน่วยกอบลินเนี่ยสัส โอ้ยเหี้ยมันเฮ้ยตีมแม่งปลาสโมกเต็มเลยชี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีมรถรถ เต็มเลยว่ะ เต็มถอยหน่อยไหมถอยไหมเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งรถรถปืนรถปืน
<laughs>
ไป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 
นี่แล้วอันนั้นซาปะ รถจริงด้วยคอม
เออ
คอมคอม
ไปน้องแล้วรีโมท
รถกูปืนดีกว่า
ไอ้สัตว์ เออ <laughs> reload
ดีรถดีรถ
โอ้ชิตเต็ม
คุณคอมรถมาอยู่นี่
เราเราเราเดียวเราเดียวเราเดียว อ่ะไปไปไล่มันไล่มันไล่มัน
เอามาต้องตาย
ว้าวเฮีย
หัวบวกได้เลยแค่ไรทีเอารถกันเอารถเอารถยิงรถยิงรถ
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องกดใบขับขี่ไอ้น้อง โอ้ยน้องใบขับขี่หมดอายุ
คอมคอมยิงกดข้างบนยิงกดข้างบน
ไอ้น้องใบขับขี่หมดอายุแล้ว
ยี่สิบ ticket แล้วว่าอย่างต่ำเว้ย้
โอ ไปเฮียโหลด
พร้อมเลยป่ะคุณผม
ไป